วันนี้บอมอยากมา unbox iPad Pro M4 พร้อมกับเอามาเทียบกับ iPad Pro M1 ที่บอมใช้อยู่แล้ว มันควรจะอัปเกรดไหม ต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นบอมอยากมาคุยเรื่อง positioning ของ iPad ใน product lineup ของ Apple ที่ตอนนี้บอมรู้สึกว่ามันแปลกมากๆอะตอนเปิดตัวเนี่ย iPad Pro M4 มันเป็นเครื่องที่บอมอยากได้มากนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเครื่องที่บอมตัดสินใจซื้อยากเหมือนกัน เพราะในภาพใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ iPad Pro M4 มันสามารถทำได้ที่ iPad Pro M1 ที่บอมมีอยู่แล้วเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่างั้นบอมอัปเกรดมาเป็น iPad Pro M4 ทำไม เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปพร้อมแกะกล่องเลยกัน แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆแบบสั้นๆเนี่ยก็คือตอนแรกด้วยเหตุผลทุกอย่าง มันรู้สึกว่าอัปเกรดจาก M1 มาเป็น M4 เนี่ยมันไม่คุ้มถูกไหม แต่ว่าพอไปจับของจริงแล้วอ่ะคือชอบนะ อันนั้นคือสั้นๆเลย สิ่งที่ผมประทับใจตอนไปจับของจริงเนี่ยมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเรื่องจอครับ จอมันดีมาก อย่างที่ 2 คือเรื่องความบาง อย่างที่ 3 คือเรื่องสี Space Black แล้วก็อย่างที่ 4 เนี่ยคือ Magic Keyboard ใหม่ ซึ่งความประทับใจ Magic Keyboard ใหม่เนี่ยมันอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ และประเด็นเนี่ยคือมันไม่สามารถเอามาใช้กับ iPad Pro M1 อันเก่าของบอมได้ไง คือมันต้องมี iPad ใหม่ด้วยถึงจะใช้ Magic Keyboard ใหม่ได้ ประกอบกับช่วงหลังเนี่ย iPad Pro M1 ของบอมแบตมันเริ่มแบบไหลแล้วนะครับ ใช้ไปปุ๊บแบบแบต <laughs> รู้สึกว่าลดเร็วมาก นี่ก็คือสี Space Black ที่บอมพูดถึงนะครับ ที่บอมชอบเลย มาดูตอนนี้เนี่ยก็ยังชอบอยู่นะครับในกล่องก็คือนี่นะครับสายชาร์จกับหัวชาร์จ ได้สายถักเป็นสีดำตามสีตัวเครื่องนะครับ เทียบกันกับสี Space Gray ใน iPad Pro M1 เนี่ยก็คือเห็นได้ชัดเลยนะว่าสีมันเข้มกว่าหลายเฉดอยู่ แล้วคือจับในมือเทียบกันซ้ายขวาเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงความบางเบากว่าของ M4 นะครับ ก็คือด้วยความที่อยากใช้ Magic Keyboard อันใหม่ อยากได้จอ Tandem OLED อยากได้สี Space Black แล้วก็ด้วยความที่ iPad Pro M1 ของบอมเนี่ยแบตมันเริ่มเสื่อมแล้ว ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบอมอัปเกรดมาเป็น iPad Pro M4 นะครับ แล้วก็ Set up iPad Pro M1 เนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะปลดระวางละแต่ว่าถ้าถามว่าสำหรับคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยแล้วอยู่ในสถานการณ์เดียวกับบอมก็คือใช้ iPad Pro M1 มาก่อน แล้วอยากจะอัปเกรดควรอัปเกรดไหม ส่วนตัวบอมคิดว่าตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะ อันนี้เพื่อความโปร่งใสอีกปัจจัยหนึ่งใหญ่ๆเลยที่ทำให้บอมเลือกอัปเกรดมาเป็น iPad Pro M4 เนี่ยเพราะว่าอาชีพบอมคือการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็อยากมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPad Pro M4 ให้ทุกคนฟังกัน คือสิ่งที่ได้มาจากการอัปเกรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ดีขึ้น ความบางเบาขึ้นได้ใช้ Magic Keyboard ใหม่ชิป M4 ที่มันแรงขึ้น บอมมองว่าเป็นแบบ quality of life upgrades อะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ iPad ของเรา แต่มันเป็นอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเวลาเราใช้ iPad นะ อันนี้ระหว่างเครื่องมันอัปเดตอยู่เนี่ยก็มาดู Magic Keyboard นะครับ สิ่งที่บอมอยากใช้ อันนี้แอบแกะไปแล้วนิดนึง ไอ้ที่ผมบอกว่าครั้งแรกที่ผมลองแล้วประทับใจเนี่ยมันคือเรื่องนี้นะครับ Finish Aluminum ที่ผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าเดิมมาก อย่างที่2เนี่ยคือเรื่อง Haptic Touch ครับ มันรู้สึกว่า feeling trackpad เนี่ยมันดีกว่าเดิมมาก เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูเลย คือเวลากดของ iPad Pro M1 เนี่ยมันจะเสียงแบบ แบบเนี้ยได้ยินปะแต่ว่า Magic Keyboard อันใหม่อ่ะคือ เห็นปะมันไม่มีเสียงแต่มันได้ feeling haptic touch แทน แล้วที่สำคัญได้อัปเกรดพวกนี้แล้วเนี่ยน้ำหนักมันเบาลงนิดนึงด้วยนะครับ เทียบกับ Magic Keyboard ของอันเดิม ส่วนเรื่อง function row ที่มันมีเพิ่มขึ้นมาในตัวใหม่เนี่ยคือตอนใช้ตัวเก่าอ่ะมันไม่ได้มีจังหวะไหนที่ผมรู้สึกว่าโอ้ยอยากมี function row จังเลยอยากกดได้จังเลย แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมาให้เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะระหว่างที่ย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่เนี่ยผมขอมา unbox Apple Pencil Pro นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่บอมไม่ได้ expect ว่าตัวเองจะซื้อเลยอะคือส่วนตัวบอมเนี่ย Apple Pencil ปกติบอมใช้แค่การจดโน้ตหรือว่าวาดอะไรแบบง่ายๆนะครับบอมไม่ได้แบบเป็นมือโปรในการวาดรูป แต่ว่าประเด็นก็คือ Apple Pencil Generation ที่ 2 เนี่ย อันเก่าที่ผมใช้กับ iPad Pro M1 อ่ะมันใช้ด้วยกับ M4 ไม่ได้อะแล้วไหนๆจะต้องซื้ออันใหม่แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับ Apple Pencil ที่มันเป็น USB-C ที่มันสามารถใช้กับ M4 ได้นะครับ มันเพิ่มตังค์อีกไม่เยอะนะ ก็เลยเลือกเป็น Apple Pencil Pro ไปเลยดีกว่า จะได้เอามาลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆด้วยนะ ถ้าเทียบกับ Apple Pencil อันก่อนเนี่ย ดูจากภายนอกก็คือมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ต่างกันแค่คำว่า Pro ข้างหลัง แต่มันก็เป็นแค่ที่ภายนอกนะครับที่หน้าตามันเหมือนกัน ฟีเจอร์ที่บอมชอบใน Apple Pencil Pro อันใหม่เนี่ยก็คือเรื่อง Haptic Touch นะ คือตอนบอมลองใช้มันเป็น feeling ที่ดีมากนะ มันเป็น haptic ที่แบบคุณภาพดีอะ haptic touch ที่ถูกต้องนะ แล้วเรามาดูเรื่อง compatibility กันนะครับ อันนี้เป็น Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับ ใส่กับ iPad Pro M4 เห็นปะแม่เหล็กมันจะแบบ <laughs> ดันดันออกอ่ะ มันจะไม่ได้แบบดูดติดสนิทนะครับ และในขณะเดียวกันอันนี้ Apple Pencil Pro นะครับ เอามาติดกับ iPad Pro M1 นะ เหมือนกันเลย คือมันจะแบบดันดันออกอะแม่เหล็กมันจะไม่ได้ดูดติดสนิทอย่างนี้นะ ตัว Magic Keyboard ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู อันนี้ iPad Pro M1 เอามาใส่กับ Magic Keyboard อันใหม่ มันดูดไม่ได้นะครับ แม่เหล็กมันไม่ตรงกันอะคือดูดติดดีสุดเนี่ยมันได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัว connector อะมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว มันก็ไม่เชื่อมนะ iPad Pro M4 ใช้กับอันเก่าก็เหมือนกันครับ มันดูดติดได้ แต่มันไม่ตรงนะ <laughs> และอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยเนี่ยก็คือเปลี่ยน Face ID กับกล้องหน้ามาไว้ตรงกลางแล้วนะครับ คือมันมีนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ที่ปกติผมจะใช้ Face ID แล้วมือซ้ายที่ผมถือ iPad อยู่มันบัง เปลี่ยนมาเป็นแนวนอนแบบนี้เนี่ยก็คือชอบมากๆครับ เอามาให้ดูกันชัดๆนะครับ ถ้าดูจากภายนอกอย่างเดียวดูผ่านๆเนี่ยก็คือหน้าตามันคล้ายกันมากนะแทบจะแยกไม่ออกเลย แต่ว่าพอลองจับลองถือเนี่ยคือรู้สึกได้เลยนะครับว่า iPad Pro M4 เนี่ยมันบางเบากว่ามาก แล้วก็ใช้แบบเปลือยๆแบบนี้คือบางทีมันแอบรู้สึกว่ามันบอบบางเลยด้วยซ้ำแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะเรามี accessory จากร้าน 425 Degree ครับเวลามีเพื่อนหรือใครทักมาถามให้แนะนำเคส iPad เนี่ยเคสแรกที่ผมแนะนำได้เลยก็คือ Sugu Case นะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่ versatile มากๆ เรื่องการใช้งานก็ดี การปกป้องก็ดี ความทนทานก็ดี ส่วนตัวผมเองก็ใช้ Sugu Case มาตั้งแต่ iPad Gen 6 iPad Pro M1 iPad mini 6 อย่างตัว Gen 6 เนี่ยก็คือผมใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะ สภาพมันก็คืออย่างที่เห็นเลยมันยังดูดีอยู่เลยคือมันทนทานมากๆ ใช้งานได้ยาวๆหลายปีเลย แล้วตัว Sugu Case เองเนี่ยก็มีประกันดูแลสินค้า 2 ปีด้วย ใครที่เพิ่งได้ iPad มาใหม่ไม่ว่าจะเป็น iPad Air M2 หรือว่า iPad Pro M4 ก็ไปดู Sugu Case ที่ร้าน 425 Degree ได้เลยครับ ด้านบนของตัวเคสมีที่ใส่ Apple Pencil วางแปะไว้เนี่ยก็คือชาร์จไปด้วย หรือถ้าอยากจะเอาปากกามาใส่ข้างหลังก็ยังใส่ตรงนี้ได้ครับ พับตั้งใช้งานก็สามารถทำได้ถึง 8 ระดับด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เอาไว้ใช้จดใช้เขียน หรือว่าจะเป็นแนวตั้งเลยเอาไว้ดูหนังแบบชิลๆก็ทำได้ครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัวแม่เหล็กของ Sugu Case นะ เอามาติดตู้เย็นหรือว่าพื้นผิวไหนที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยก็คือสามารถใช้ iPad แบบนี้ได้เลย การป้องกันการกันกระแทกเนี่ยก็คือโหดมากๆนะครับพี่ๆ425 Degree เขา test มาให้แล้ว หรือนอกจาก Sugu Case เนี่ยที่ร้าน 425 Degree ก็มีเคส accessory แบบอื่นๆเยอะแยะเลย ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ 425 Degree หรือว่าที่หน้าร้าน 425 Store ตามสาขานี้ได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณร้าน 425 Degree ที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่สำคัญกว่านั้นกันครับ ที่ผมบอกไปในตอนแรกว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ positioning ของ iPad มันแบบแปลกๆมากใน product line up คือวันที่ผม unbox เนี่ยคือวันที่ 7 นะครับ อีก 3 วันก็จะถึง WWDC นะ ตอนที่ผมลงคลิปนี้ก็อาจจะได้เห็นหน้าตา iPad OS ใหม่แล้ว หรือว่าอะไรก็ตามที่มันอาจจะมีใหม่ๆ ที่มันรองรับกับชิป M4 ใน iPad Pro รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันด้วย iPad OS ตอนนี้เนี่ย complain ส่วนใหญ่ๆเลย ซึ่งมันก็มาจากบอมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือฮาร์ดแวร์ของ iPad เนี่ยตั้งแต่ตอน M1 แล้วมา M2 แล้วก็มาเป็น M4 ตอนนี้เนี่ยผ่านมา 3 ปี iPad มันก็ยังรู้สึกเหมือนถูก limit ด้วยซอฟต์แวร์อยู่ดี ทีนี้ solution มันคืออะไร ถึงแม้ว่าบอมอยากจะให้ iPad มัน run Mac OS ได้เลย แล้วก็ทำงานได้เหมือนแบบ MacBook เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะเกิดการกินกันเองของ product line ถึงน่าจะเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ คือถ้าเราดูในตลาดดูจากแบรนด์อื่นๆเนี่ยเราจะเห็น solution ของปัญหานี้เหมือนกันนะครับ มันจะมี Product ที่มันเป็นแบบแล็ปท็อปที่เป็นแท็บเล็ตได้นิดหน่อย หรือว่าเป็นแท็บเล็ตที่มันพอเป็นแล็ปท็อปได้ ซึ่งด้วย strategy ของ Apple อ่ะบอมคิดว่าเขาไม่น่าอยากจะทำแบบนั้นครับ เขาไม่น่าอยากจะให้ iPad มันเป็นแบบแล็ปท็อปได้นิดหน่อยแบบกดปุ่มเดียวปุ๊บ แล้วเปลี่ยนเป็น Mac OS ได้อะไรเงี้ย หรือว่า MacBook อยู่ดีวันหนึ่งมี touch screen แล้วก็มีปากกาเขียนได้ มันไม่ได้เป็นแบบ strategy ที่เขาอยากจะทำอยู่บอมไม่เห็นภาพเขาจะทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าปกติ Apple เวลาจะทำ product อะไรเนี้ย คือเขาอยากจะให้ฟีเจอร์มันชัดมากๆว่าสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไร คือในระยะสั้นเนี่ยบอมคิดว่า Apple ยังทำแบบที่เขาทำอยู่ตอนนี้ได้ครับ ก็คือมองว่าลูกค้าหลักที่จะใช้ iPad เนี่ยเขาใช้ iPad เป็นแท็บเล็ตจดดูหนัง หรือการใช้งานแบบโปรที่พูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นแนวแบบวาดรูปทำกราฟิกที่ใช้ปากกา หรือว่าทำ 3D ที่ใช้ปากกาเหมือนกันอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์หรือ Product ที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าพวกนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันเสียงที่เรียกร้องอยากให้ iPad มี Desktop Feature เนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะด้วยซอฟต์แวร์อย่างที่เราเห็นมี Stage Manager ขึ้นมาแอปบางแอปแบบใกล้เคียง Desktop ขึ้นเรื่อยๆ ที่ค่อยๆทำแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าตอบเสียงเรียกร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆที่ผมพูดถึงไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังต้องทำให้ภาพของ iPad เนี่ยมันชัดอยู่เหมือนเดิมเพื่อเสิร์ฟ target หลักของเขาที่ใช้ iPad เป็นแท็บเล็ตแล้วก็ด้วยเหตุผลเดิมที่บอมบอกไปว่าเขาคงไม่อยากให้ iPad เนี่ยมันมาตัด product line up ของตัวเองก็คือ product line up Mac นะก็แหละครับความแปลกที่มันแบบรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ยบอมก็คือรอดู solution เขาเลยว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนบอมคิดว่าเขาต้องมีแบบแผนในใจไว้อยู่แล้วนั่นแหละสำหรับบอมตอนนี้ iPad มันก็ยังเป็น iPad อยู่นะครับคือมันคงไม่มาแทนที่ Mac บอม 100%เร็วๆนี้แน่ๆแต่มันยังมีที่ของมันในชีวิตบอมครับคือบอมคิดว่า iPad มันเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับการพกพาเครื่องหลักได้ดีมากๆช่วงหลังคือบอมสังเกตว่าสิ่งที่ผมจะทำที่ทำได้แค่บน Mac เนี่ยบอมทำแค่ที่สตูดิโออะเพราะฉะนั้นจริงๆหลายๆครั้งเวลาบอมกลับบ้านหรือว่าไปข้างนอกเนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวที่บอมพกก็อาจจะเป็น iPad ก็ได้ iPad Pro M4 เดี๋ยวบอมทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นกด subscribe ไว้ได้เลยครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ